โอเคครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนๆมาส่งผักด้วยกันนะเราปลูกผักอย่างนี้นะครับเราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราไปส่งที่ไหนส่งยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันที่ฟาร์ม O'ponic Farm นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปส่งผักด้วยกันนะครับเราปลูกผักอย่างนี้นะครับเราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราไปส่งที่ไหนส่งยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันครับ ไปครับก็เดี๋ยวไปส่งผักกันนะครับวันนี้ ตอนเช้าๆนะครับประมาณแปดโมงกว่าๆนะไปครับ นี่ครับก็เส้นทางนี้ก็ใช้ในการส่งผักเกือบทุกวันนะ ใกล้จะถึงที่ที่เราจะไปส่งผักกันแล้วนะครับเพื่อนๆรถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เราก็ที่แรกของเรานะก็จะเป็นตลาดสดนะครับ ตลาดสด เราไม่ได้ส่งให้ร้านขายผักสดนะครับเราส่งให้แม่ค้าสลัดโลในตลาดเนาะ ผมใช้มอเตอร์ไซค์ส่งผักนะครับเพราะว่าจะสะดวกนะครับในการ จอดนะครับในการเข้าออกแล้วก็ ในการ ขับรถส่งผักให้ตรงเวลานะ เพราะว่าการส่งผักนะครับก็ต้อง ส่งให้ตรงเวลาด้วยนะครับเพื่อที่ลูกค้าเราจะได้นำผักไปใช้ได้อย่าง ทันเวลานะถ้าส่งช้านะครับลูกค้าบางคนเขาจะรีบใช้ผักนะครับเราก็ต้องส่งให้เร็วขึ้นนะครับ เราจะส่งช่วงเช้าของทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงนะครับถึง สิบโมงประมาณนี้นะครับก็จะพยายามให้เสร็จไม่เกินสิบโมงนะครับส่งผักช่วงเช้านะ หรือถ้าใครรีบมากๆนะครับก็สามารถเอาที่ฟาร์มได้เลยนะครับ นี่ก็จะพาเพื่อนๆไปส่งผักกันนะครับไปครับนี่ ส่งผักครับ
ได้จะรัก
ครับ
ได้ อันนี้หมดแล้วก็เลยอันนี้ไปยืนไม่ได้
เสร็จแล้วนะครับเจ้าที่หนึ่ง ส่งเจ้าที่สองกันต่อนะครับแต่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตลาดอยู่นะครับเจ้าที่สองก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็ส่งผักไม่ค่อยเยอะนะ ส่งวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพราะว่า หน้าหนาวก็ผัก ค่อนข้างออกเยอะนะครับในตลาด แต่เราก็ประคองประคองไปครับช่วงหน้าหนาวเนาะ ผลผลิตก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทุกที่นะครับผลผลิต หน้าหนาวที่ฟาร์มของเรานะครับก็ปรับลดปริมาณการปลูกลงเนาะเพราะว่าทำให้ง่ายต่อการจัดการของเราด้วยนะครับ เพราะลูกค้าเราก็ลดลงนะครับช่วงหน้าหนาว เขาก็จะหาเจ้าที่อยู่ใกล้ๆในการซื้อนะ ซึ่งเราก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่า อ่าเป็นวัฏจักรนะครับช่วงหน้าหนาวผักก็ออกเยอะนะ ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนก็จะหายากหน่อยนะครับก็จะ มีคนติดต่อเข้ามาเยอะนะครับหน้าร้อนหน้าฝนแต่ก็จะปลูกยาก ก็เจ้านี้นะครับ ลูกค้าที่เราจะไปส่งก็จะเป็นแม่ค้านะครับ ในการนำผักของเราไปทำสลัดเนาะทั้งเป็นสลัด บางทีก็ไปแต่งจานบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นสลัดโลเนาะนะครับ ก็จะเป็นการขายปลีกนะครับ อันนี้ก็โลละร้อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการปลูกผักขายโลละร้อยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ผมก็กำลังจะไปส่งเหมือนกันโลละร้อยนะแต่ถ้าราคาส่งนะครับ ที่ฟาร์มของเราก็จะมีราคาส่งให้นะครับ อยู่ที่สามกิโลนะครับ โลละเก้าสิบตลอดทั้งปีนะครับ ถ้ามากกว่าสิบกิโลนะครับ ก็จะมีราคาส่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ขึ้นกับจำนวนผักนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะ ถ้ายิ่งสั่งเยอะนะครับ ราคาก็จะถูกลงนะ ราคาขายปลีกนะครับ ก็อยู่ที่โลละร้อยนะครับ ถึงแล้วนะครับร้านที่สองของเรานะครับ นี่เราก็ไปส่งผักให้ลูกค้าเรานะครับหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งร้อยบาทแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถุงละหนึ่งกิโลนะนี่ฮะหนึ่งร้อยบาทได้ก็ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งผักกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เอามอเตอร์ไซค์ออกไปส่งผักนะครับ ต่อไปเราก็จะเอารถยนต์ไปส่งผักนะครับ เพราะว่าจะเป็นกล่องพัสดุขนาดใหญ่นะครับ เราจะส่งขึ้นรถไฟเนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่าการส่งขึ้นรถไฟนะครับทำยังไงบ้างนะ ตั้งแต่การแพ็คสินค้านะครับ จนไปถึงการส่งที่สถานีรถไฟเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะพาไปเอาผักนะครับ ส่งที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ ส่งผ่านทางช่องรถไฟนะครับ ซึ่งเราก็จะนำผักนะครับ ไปแพ็คลงกล่องพัสดุนะ แล้วก็ส่งผ่านรถไฟนะครับ ประมาณตอนเวลาประมาณเที่ยงนะ โอเคครับผมไป เราไปเอาผักกันครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็จะพามาดูกันตู้เก็บผักเรานะครับนี่ครับเราก็เก็บเข้าพอดีเรากดรับออเดอร์นะครับนี่ผักที่เราจะเอามาขายนะครับ ก็จะเป็นผักแบบว่าเด็ดใบนะเด็ดใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดไฟดีกว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนี่ครับแบบเด็ดใบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะล้างนะครับ แล้วก็เด็ดเอาใบออกมานะครับ ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกรัมนะก็มาแพ็คถุงขายแบบนี้นะครับ เราก็จะลงขายในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เช่น Grab ไลน์ แมน นะก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีเรียกออเดอร์ด้วยนะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บผักของเรานะครับ ก็เราเพิ่งเก็บผักเมื่อเช้านี้แล้วก็สต็อกไว้ที่ตู้นี้นะครับ ซึ่งก็รอส่งผักนะครับ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่แล้วก็ออเดอร์ของเรานะครับ ส่งสุรินทร์ก็จะเป็น green สามกิโล red สามกิโลนะครับนี่เราก็เตรียมไว้นะครับ เราเก็บผักนะครับ ช่วงหกโมงเช้านะหกโมงเช้าถึงแปดโมงนะครับ ผมก็ใครที่ต้องการผักนะครับ ก็สามารถสั่งไว้ล่วงหน้าได้หนึ่งวันนะ เราได้ green oak แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น red oak นะครับ นี่ red oak แบบนี้นะครับ ถุงละสามกิโลนะนี่เราก็จะส่งที่สุรินทร์กันนะครับผม โอเค ไปแพ็คผักกันครับโอเค นี่ก็มาแพ็คกล่องนะครับ พัสดุเตรียมส่งผักกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ แพ็คผักอยู่นะครับ เป็นกรีนสามกิโลนะครับเรียกสามกิโลเราก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ เราใช้กล่องขนาดเบอร์ L นะนี่เป็นกล่องขนาดไซส์เบอร์ L นะครับ ในการใส่ผักสลัดสามกิโลนะครับ ก็จะพอดีนะครับ แล้วก็อาจจะเหลือพื้นที่ว่างบ้างนะครับจากนั้นเราก็เขียน พัสดุเรานะครับ กล่องนี้ก็ส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นผักสดนะ ถึงผู้รับประมาณช่วงเย็นๆนะครับ ก็กำลังออกไปส่งผักนะครับ ที่สถานีรถไฟนะครับจิระ เราก็จะนำผักไปส่งประมาณตอนนี้ก็เก้าโมง สี่สิบสามนะครับ ก็น่าถึงประมาณสิบโมงเนาะเราก็ส่งก่อนได้นะครับเขาจะมีที่พักผักไว้ให้เรา เจ้านี้ก็เคยไปส่งแล้วนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆไปส่งผักด้วยกันโอเคครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปครับเข้า สถานีรถไฟจิระแล้วนะครับกำลังเลี้ยวไปนะ ปึ๊บนะครับนี่ ตอนเช้านะครับ หน้าสถานีก็จะมี อ่าตลาดเช้านะ น่าจะเปิดถึงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยแหละครับนี่ตลาดเช้าแบบนี้นะครับ เขาจะขายเต็มข้างทางเลยนะครับ ตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็สายแล้ว ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงแล้วนะครับ ร้านบางร้านเขาก็เริ่มปิดไปแล้วนะครับ เริ่มเก็บของ เข้าบ้านขายกันเสร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับหกเจ็ดโมงเช้าครับเริ่มขายของกัน นี่สถานีรถไฟจิระนะครับ ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดสดเนาะ ตอนเช้านะครับนี่เห็นไหมฮะ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็เอาของนะครับมาขายกันเต็มเลยนะครับ เราก็จะเดี๋ยวเข้าไปจอดส่งของนะครับผักของเรานะครับ ส่งขึ้นสถานีรถไฟ เดี๋ยวส่งของเสร็จหาซื้อแกงซะหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ที่สถานีรถไฟจิระนะเราก็มาส่งผักกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปส่งผักกันนะครับ นี่เป็นผักที่เราเอามาเนี่ยสองกล่องนะครับ กล่องละสามกิโล อ่าตอนนี้ก็กำลังเอาของเข้ามาส่งนะครับ นี่ก็เป็นกล่องที่สองของเรานะครับ เป็นผักสด นี่เราก็จะเข้าช่องตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อ อ่ะเซ็นชื่อครับผม
ครับ อันนี้ก็ส่งผักนะครับ ไปสถานีรถไฟไปสุรินทร์นะครับ ด้วยช่องทางรถไฟนะครับ วันเดียวถึงครับ ก็ร้อยยี่สิบบาทโอเคครับพี่
ถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
ถึงแรกมาสามโมงครึ่งครับ ครับโอนออกประมาณเที่ยง
เกือบสี่โมง
ครับ ประมาณนั้นครับเรียบร้อยโอเคครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับโอเคเราได้มาแล้วนะครับใบส่งของร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทั้งหมด ตอนนี้ก็ส่งผักเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งผักที่ สถานีรถไฟนะ แล้วก็กำลังจะกลับเข้าฟาร์มนะครับผม ทั้งหมดค่าใช้จ่ายหมดไปร้อยยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ ผักหกกิโลนะครับ ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เราแจ้งราคาลูกค้าไปเลยนะครับ ก็คุยกับลูกค้าก่อนส่งครับว่ามีค่าส่งนะเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมส่งผักที่สถานีรถไฟ ไม่ยากนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถทำได้นะครับ ผมก็จะส่งผ่านรถไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณหกโลขึ้นไปนะ ก็จะสามารถส่งให้ได้นะครับ คุ้มค่ากับค่าส่งแล้วก็ราคาผักนะครับ แต่ตอนนี้ก็ส่งผักไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สรุปวันนี้นะครับ ก็ส่งผัก ไป สุรินทร์นะครับ ด้วยบริการรถไฟนะ ก็ใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่เราต้องมีค่ากล่องวัสดุด้วยนะครับ กล่องพัสดุ แล้วก็มีค่าส่งนะครับ เราก็สามารถบอกลูกค้าได้นะครับ ซึ่งถ้าคุยกับลูกค้าโอเคนะครับ เราก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าเราก็ส่งผักนะครับ ให้ลูกค้าแม่ค้าสลัดโลนะครับ แม่ค้า อ่าตลาดสดนะครับ เพื่อที่จะนำไปประกอบเป็นอาหารนะครับ นำไปขายต่อเนาะโอเคครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาส่งผักด้วยกันนะ เราจะส่งผักเยอะอีกทีก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าฝนนะครับ ผลผลิตก็จะทำยากนะครับ เราก็จะมีการส่งผักที่เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะ เดี๋ยวถ้ามีการส่งผักเยอะๆนะครับ หรือว่าส่งผักทั้งวันนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ